เดี๋ยวให้ดูครับเป็นคลิป ภาพวิดีโอครับที่บันทึกเอาไว้จากภาพกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่ง นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่1ธันวาคมนะครับเวลา 17 นาฬิกา มีลูกค้าเป็นผู้หญิงใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวเนี่ย เข้าไปซื้อสินค้าในร้านขายของชำครับซึ่งอยู่ตรงข้ามร้านสะดวกซื้อใกล้กับตลาดป่ายางตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยที่ลูกค้าคนดังกล่าวนี้นะครับเลือกซื้อสินค้าเป็นปูอัด6แพ็ค หัวไชเท้า1ชิ้นแล้วก็หัวใจรวมราคาแล้วนะฮะ212 บาท เมื่อได้สินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับถึงขั้นตอนของการจ่ายเงินเนี่ยลูกค้าคนดังกล่าวนี้นะครับได้ขอใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง แต่ว่าสแกนแล้วไม่ผ่านสิฮะพยายามสอบถามว่า ชื่ออะไรก็ไม่ยอมบอก ขอสแกนอีกครั้งครับก็ยังไม่ผ่านนะฮะ ขณะที่แม่ค้ายุ่งๆอยู่กับการขายสินค้าให้กับลูกค้าคนอื่นๆลูกค้าคนนี้ครับเดินหายไปจากร้านทันทีเลยครับ
แล้วก็ยื่นโทรศัพท์สแกนสแกน ตั้งแต่ข้างในบ้านแล้วก็เดินเดินเขาก็เดินออกมาเดินออกมาเขาก็ถือโทรศัพท์ทีนี้พี่ลิต้าก็บอกว่าเห็นโทรศัพท์เขาแบบเขาไม่กดเลยอะ โทรศัพท์เขายังแบบหมุนไว้เขาไม่กดอะสแกนแล้วเขาไม่กดแล้วก็นี่เดินเดินตามเขาก็บอกว่าน้องชื่ออะไรคะตังค์ยังไม่เข้าเลยพี่เขาถือโทรศัพท์สองเครื่องใช่ไหม แล้วบอกว่าโทรศัพท์ยังไม่เข้าเลยไม่เข้าพอดีมีป้าอีกคนหนึ่งเขาบอกจะสแกนเลยพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนของน้องเขาตังค์ยังไม่เข้า นี่เขาก็บอกว่าพี่หนูขอสแกนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สแกนครั้งที่สองสแกนครั้งที่สองปุ๊บป้าคนนี้ก็บอกน้องมะนาวไม่ใส่ให้ป้าเหรอพอพี่เดินมาเอามะนาวตรงนี้หนีเลย
คือได้ของไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามีสิทธิ์โครงการคนละครึ่งจริงเนี่ยก็ได้ซื้อของราคาถูกอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ได้ของไปแวบหายไปเลย แม่ค้าผู้เสียหายเขาเตือนไปยังผู้ประกอบการร้านค้าเพราะว่าเข้าใจผู้ซื้ออาจจะมีเจตนาโกงเพราะว่าเงินในบัญชีมีไม่เพียงพอหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าใช้สิทธิ์หมดไปแล้วหรือกักสิทธิ์เอาไว้ก็เลยไม่มาใช้นะคะแต่ทำท่าทีว่ามีเงินในบัญชีทำท่าทีว่าจะใช้สิทธิ์และทีนี้รอโอกาสนะคะจังหวะกำลังหันไปหยิบของบ้างทอนเงินบ้างคุยกับลูกค้าคนอื่นบ้างหนีไปเลยก็เลยอยากจะฝากเตือนไปยังผู้ค้าคนอื่นร้านค้าต่างๆขอให้ระมัดระวังนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งส่งสินค้าให้
ครับ
ถ้าหากว่ายังไม่ได้สแกน